สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ครูบากฤษณะ อินทวัณโณ King of Butterfly เทพจำแลงภมร และตำนานพระผู้สร้างแห่งวัดป่ามหาวัน จังหวัดนครราชสีมา พระเกจิอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน ผู้สร้างสรรค์วัตถุมงคลเทพจำแลงภมรตั้นโด่งดัง ซึ่งขึ้นชื่อด้านเมตตามหานิยม โชคลาภและการค้าขาย ครูบากฤษณะท่านถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่นครราชสีมา อุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ณ วัดโคกอู่ทอง ปราจีนบุรี โดยมีหลวงปู่โสรส ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเอี่ย และสืบวิชามาจากหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นพระกรรมวาจาจารย์ มิน่าล่ะครับ ครูบากฤษณะท่านจึงมีวิชาอาคมที่เข้มแข็ง หลังจากนั้นท่านได้ธุดงค์ไปศึกษาพุทธาคม และไสยเวทจากครูบาอาจารย์หลายท่าน ทั้งในไทย กัมพูชา และลาว รวมถึงสำเร็จวิชาที่ภูควาย ครูบากฤษณะท่านเป็นพระผู้สร้างอย่างแท้จริง ท่านกลับมาจำพรรษาที่วัดป่ามหาวัน และได้ริเริ่มสร้างวัดป่าเวลุวัน อาสมสถานแก้วมณีรัตนา และอาสมที่บุรีรัมย์ ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งที่วัดสะ พระนารายณ์ในตัวเมืองโคราช ด้วยพุทธคุณและบารมี ท่านจึงเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างกว้างขวางครับ